สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะในรายการ TVD STAR Movie นะคะวันนี้เป็นเทปพิเศษมาก
Star Movie
ๆ เลยน้องอัง
ทำไมเหรอคะ น้องเข้ามาจัดกับเจ๊เหรอเอ
ก็เปลี่ยนจากน้องวันนี้น้องอังมาเลยค่ะ
อ
เพราะว่าวันนี้นะเรา exclusive มาก ๆ ค่ะเรานะมีแขกรับเชิญมาในรายการของเราด้วย
ค่ะ แน่นอนจะอยู่หนูเข้ามาอย่างนี้ต้องมี Exclusive
ดูคุยมาก
สุดๆนะ โมใหญ่เลย วันนี้นะคะแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เรามี Exclusive นะ เพราะว่าเราจะมีแขกรับเชิญมาคุยพูดคุยกับพวกเราในรายการ
อ่า ค่ะนะคะ
รู้สึกสดชื่นมากเลยวันเนี้ย
เพราะว่าวันนี้นะคะมีเด็กๆนะมาร่วมรายการของเราเยอะมากแต่เราสดชื่นไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นเด็กแบบว่าหน้าใสกันทั้งนั้นเลืยอะน้องอัง
เอ อ อ มเจเจเราแอบหวั่นนิดนึงว่าไว้ตายแล้วฉันแก่ไปหรือเปล่า
โอ้ยตัวเองตัวเองเด็กมากตัวเองเด็กมาก กัดกันตลอดนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรามีสัมภาษณ์นักแสดงนะคะ
<laughs> เบาๆค่ะ
จากภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักอืมที่ตอนนี้เรียกได้ว่าถือว่าเป็นกระแสสังคมไม่ใช่กระแสสั่งคมดิกระแสในออน
รักจัดหนักอืม ใช ในโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่เขาบอก
ใช่ในสังคมออนไลน์มาก
เรื่องนี้นะเจเขาบอกว่ามีการนำเอาเหมือนกับว่าคำพูด
ๆอืม
ใน Facebook นะคะ
ค่ะ
มาทำมาตั้งเป็นชื่อเรื่อง แล้วก็มีการเรื่องนี้นะก็ทำเป็นเพจไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
แล้วมีคนมากดไลค์แล้วหมื่นกว่าไลค์
ค่ะ ก็เขาเรียกว่าเป็นกระแสสังคมที่มันเกิดขึ้นจ่ริงๆในปัจจุบัน
นะ ใช
แล้วก็เอามาทำตีแผ่
ใน ในสังคมวัยรุ่นด้วยนะ
ใช่เอามาตีแผ่นะคะ เป็น สาม เรื่อง สาม รสชาติเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราได้พูดคุยแน่ๆกับนักแสดงนะคะ
อืม ค่ะ
ทั้ง สาม ตอนในเรื่องเลย่
ใช
นะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะ
อ่ะ
เราไปดู teaser หรือว่า
ตัวอย่าง
ตัวอย่างหนังกันก่อนดีกว่านะคะ
อืมนะคะอ่ะงั้นกลับไปดูกันค่ะ
บางคนมีรักก่อนมีเซ็กบางคนมีเซ็กก่อนมีรักบางคนมีรักไม่มีเซ็กบางคนมีเซ็กไม่มีรัก
สวัสดีครับ วันนี้ผมเอ็กซ์นะฮะ เราจะพาไปเสม็ดกันฮะ ไม่ทราบว่า
ว่าไงครับ
เพื่อนกันคืนนี้จะได้กันป่ะครับอ๋อเฮ้ย คือมึงมาเสม็ดนะเว้ย มันก็ต้องเสร็จทุกลายดิวะ
ฉันอายุสิบเจ็ดเองอะม หกฉันก็เรียนไม่จบอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
ออกมาช่วยข้างนอกก่อน นั่นอาจารย์ที่โรงเรียนเรา ความจำเสื่อมเหรอ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ ช้าจริงเลย
เดี๋ยวนี้ฮอตนะ
คืนนี้แดกเหล้าปะเนี่ย ฉลองปิดเทอม
เดี๋ยวกูโทรเคลียร์ที่บ้านก่อน
เรื่องเมื่อคืนมึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด ถ้ามึงเล่า กูเล่นมึงแน่
ริท เมนแอนไม่มาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
ฉันถามแกจริงๆเหอะ นี่แกรักฉัน อยากมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าแค่รับผิดชอบให้มันจบๆไปวะ
มัวแต่คิดมากอยู่เงี้ย เมนมันจะมาได้ไงอะ
มึงนั่นแหละถุงหมดยังเสือกเอาอีกไอ้บอกว่าแตกหน้าทันไงไอ้เหี้ย
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักแสดงในเรื่องนี้แล้วค่ะขอต้อนรับนะคะน้องๆเลยจากภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักค่ะเย้ นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะให้แนะนำตัวก่อนละกันแต่ละคนชื่ออะไรอย่างไรบ้างเออ
เริ่มจากน้องผู้หญิงด้านนี้เลยดีกว่า
อ่ะ
ค่ะปลายฟ้านะคะสีตามหาวิเดชากรค่ะ
ค่ะอ่ะ
ครับเอ่อฟลุกศิครินทร์ผลยงครับ
ค่ะ
ชะเอมวนิสรหามนตรีค่ะ
ค่ะ
แพรวอลิสลาเลอมวลค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะให้บอกนิดนึงแล้วกันว่านี่เลยรับบทเป็นอะไรกันบ้างข้างล่างนี่จะเป็นตอนแรกของเราใช่ไหมสำหรับตอนชื่อเรื่องว่าอะไร
ไปเสม็ดครับ
เออแล้วในเรื่องนี้รับ
เรื่องน่าสนใจมากเลย
รับบทเป็นอะไรอ่ะบอกก่อนว่ารับบทเป็นอะไร
อืม
อ่ะฟุกรับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นวิทย์ครับ
วิทย์อ่าของน้องปลายฟ้าอ่ะ
รับบทเป็นแอนค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องไอ้ไปเสม็ดเนี่ยจริงๆแล้วมันมือคือที่มาที่ไปอย่างไรอะไรยังไงเออ
เอ ชื่อเรื่องน่าสนใจมากไปเสม็ด
ชื่อเรื่องไปเสม็ดแล้วมันคือชื่อตอนไปเสม็ดก็จะมีจุดจุดจุดต่อ
ค่ะ เอออะไร
แล้วก็ไปเติมกันเอาเองเลยทีเนี้ย
อะ เสร็จทุกรายอะไรอย่างงี้
ไปปรุงแต่งเอาเองเลยไปเสม็ดไม่เสร็จสักทีไปเสม็ดเสร็จทุกลายไปเสม็ดไปกินตับเป็ด
นะ แล้วสรุปสรุปเราสองคนไปเสม็ดไปทำอะไรกันคะ
ครบครัน คือ
ต้องไปดู
ส้มตำ
ไป
ไป
จุดจุดจุด
ก็ที่จริงแล้วคือมันเป็นเรื่องของไปเสม็ดเนี่ยเป็นเป็นตอนที่เป็นเรื่องของเออเด็กม
ครับ
หกครับเรียนเรียนจบกันปุ๊บแล้วก็เป็นเอนทรานซ์ทิ้งเอาไว้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอไปถึงเกาะปุ๊บผลออกบอกเอ็นติดปุ๊บก็ดีใจคือเช็คผลผ่านมือถือเนี่ยครับไปถึงเกาะ
อืม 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 ครับ
พอเอ็นติดปุ๊บก็ละลาเลยทีเนี้ยคือ
เออ
alert เล่นน้ำกระโดดเป็นตูมตามตูมตามแล้วก็ตกกลางคืนก็แบบมีปาร์ต้งปาร์ตี้อะไรกันเงี้ย
ครับ
เออนี่เป็น
คือ
จุดเกิดเหตุหรือเปล่า
ทีนี้ก็เกิดเหตุ
ครับ
ค่ะ
บางอย่างตามความเรื่องชื่อของเกาะ
อ่ะ เออ
ทีนี้เนี่ยพอเหตุเกิดปุ๊บเนี่ยกลับมากรุงเทพปุ๊บเกิดปัญหาแล้วครับทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็
ครับ อืม
ปัญหาที่ตามมามันจะหนักแค่ไหน
เรื่องราวจะเป็นยังไง เออแล้วที่ไปเสม็ดเกิดอะไรขึ้น
ใช่ก็ต้องติดตามครับ
ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะต้องบอกนิดนึงว่าในเรื่องของฟุกนี่รับบทเป็นอะไรนะเมื่อกี้
วิทย์
วิทย์อ่ะบุคลิกจะเป็นไงวิทย์ในเรื่อง
เอ่
อืม
อวิทย์ในเรื่องเนี่ย ให้แอนพูดครับ เราจะผลัดกันพูด
โอเค
โอเค
ค่ะวิทย์ก็จะเป็นเด็กโรงเรียนชายล้วนจะเป็นแบบ เอ่อออกแนวแบบไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเด็กเรียน
เด็กมหกอะไร
เด็กมหกจบมหกมาเอ็นติดไปเที่ยวมีแฟนคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสาวสวยอย่างเรา
มันแน่นอนอยู่แล้วอดใจไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นหน้าเขาปุ๊บปิ๊งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ดูไปทำหน้าดูไปทำหน้า
นั่งฟังอยู่ไงอยากพูดอะไรก็อันนี้ให้คิวเขาพูดก็พูดไป
พูดไปก่อนพูดไปก่อนอ่ะเออประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วเขาในเรื่องล่ะเป็นไงปิ๊งไหม
เต็มที่อ่ะ
ก็ที่เห็น
เหมือนตัวจริงหรือเปล่า
ก็ลองลองกลับด้านฟึบ เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนโหมดที่เห็นเงี้ยปุ๊บความความความเสียงดังก็จะลดลง
ค่ะ
เออ alert alert อีกมันก็จะเงียบๆแอนแอนจะเป็นคนนิ่งๆครับเป็นสาวเรียบร้อยเงียบๆเพราะเป็นคนขี้อายนะ
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องครับต้องย้ำว่าในเรื่องเป็นเหมือนแบบแอนดูเป็นแอนหน้าเดียวมากๆในหนัง
แอนหน้าเดียว ฉายาแอนหน้าเดียว
มีอยู่หน้าเดียวคือจะทำหน้าเฉยๆครับคนขี้อาย
ได้
แบบแสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่งอ่ะคือตอนนั้นบอกว่าเอ็นติดแล้วนะแอนแอนก็
นี่ดีใจสุดแล้วใช่ไหม
นี่ก็คือดีใจของแอนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออคือเขาก็เป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยแบบ เออเหมือนมันขาดความมั่นใจในตัวเองนิดๆนะแต่ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
นี่ก็เลยเป็นเป็นเสน่ห์ที่เราหลงเขาเลย
ใช่คือเราพบพบรักกันที่ที่เรียนพิเศษนะ
พบรัก
หญิงชายชายล้วนเอ้ยหญิงล้วนกับชายล้วนมาเจอกันไงมาเจอกันที่เรียนพิเศษอะไรเงี้ย
ดู
ไม่เคยมีแฟนทั้งคู่ไปเที่ยวกันแล้วก็
ดู เออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ต้องติดตามว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างในเรื่องเปล่าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออ่ะเดี๋ยวไปเรื่องที่สองกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับน้องชะเอมอ่ารับบทเป็นอะไรยังไงคะ
รับบทเป็นอิงนะคะจะเล่นคู่กับ Music เอ เอฟ สี่ นะคะเล่น มิวสิกจะรับบทเป็นมอนก็คือเล่นเป็นแฟนกันเป็นเด็กมัธยมมปลายต่างคนก็ต่างมีความฝันอย่างเราเนี่ยก็อยากจะเป็นนักร้องส่วนมิวสิกเองเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นนักมวยเยาวชนทีมชาติ
ค่ะ
ก็คือเสร็จปุ๊บเกิดจับพลัดจับผลูอ่ะป่องขึ้นมาอ่าแล้วคือด้วยความที่เหมือนแบบจะเป็น เป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็คือทุกคนจะรู้จักแล้วก็อายไม่กล้าออกไปไหนก็เลยแบบมาอยู่ที่บ้านเก็บตัวอยู่ที่บ้านซึ่งฝ่ายชายเนี่ยม่อนเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่บ้านของผู้หญิงด้วยแล้วบ้านของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านขายของชำมันก็จะเกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นต่อจากนั้น
ใช่ก็คือเหมือนเป็นเหมือนแบบปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็คือว่าอิงกับม่อนเนี่ยเด็กสองคนเนี่ยเขาจะหาทางแก้ปัญหาของเขายังไงกันนะคะมันก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นก็ มีหลายอารมณ์
แล้วทำไมถึงเป็นแม่หรือเป็นเมียอะไรอย่างนี้ คือทำไมมันถึงเป็นชื่อ
เป็นแม่จะเป็นเมีย
เราก็ไม่รู้เหมือนว่าเราจะเป็นแม่หรือเป็นเมียดีนะคะก็
หรือว่าเอาไม่ใช่
ไม่เป็นอะไรนะ
อะไรคะ
เป็นเมียเป็นเมียแล้วค่อยเป็นแม่
ฮะอะไรนะข้ามมันไปนะ
เออ
นะอ่ะ
ค่ะ
นะคะอ่ะ
มาเรื่อง
ก็เรียกว่าก็เป็นเรื่องความต้องต้องบอกสะท้อนแล้วกันสำหรับเหมือนกับว่ามีรักก่อนในวัยอันเหมาะสมอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
ใช่
นะอ่ะข้ามมาที่เรื่องที่สาม
เรื่องที่สามนะ
ค่ะ
อืมอันนี้บุค
นี่เราจะบอกเจ๊
บุคลิกเขาเหมาะกับเรื่องนี้มากนะ
ใช่ใช่เหมาะมากเลยเราเห็นครั้งแรกแบบ
อะไรหนูนั่งนิ่งๆเอง
เข้ามาปุ๊บไม่ต้องบอกนะว่าใครเล่นเรื่องนี้เรารู้
เออ
เออ
รู้เลยอ่ะให้
เลยเ
เลย
แนะนำตัวก่อนนิดนึงละกันนะอ่ะ
ออ ค่ะ
ค่ะชื่อแพรวค่ะรับบทเป็นนัทในตอนทอมแฮงค์ค่ะ
ค่ะนะคะทำไมถึงทอมถึงมาแฮงเมาเหรอคะ
อืม ทอมแฮงค์เออเมาค้างหรือเปล่า
ใช่ก็ไปไป drink กับเพื่อนก็เลยแฮงค์กันอย่างเงี้ย
เอ อ
เออนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะอ่ะแล้วเรื่องราวมันอะไรยังไงเห็นบอกในที่นี้จะต้องไปไปอะไรจี featuring อะไรจุดจุดจุดกับใครอะไร
ก็ก็คือ
อ๋อ
ยังไง
คือ
อะไรจุดจุดจุด
คือเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับนัทเป็นนักกีฬาบาสแล้วก็เป็นทอมอะค่ะแบบ
เออ ค่ะ
อืม
เป็นรุ่นพี่ที่น้องผู้หญิงทั้งหลายจะชอบกรี๊ดกราดกันด้วยความเท่อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยสอบเสร็จแล้วกำลังจะปิดเทอมแล้วก็แบบ
อืม
เฮ้ยต้องฉลองอ่ะก็ไปฉลองกับเพื่อน
ค่ะ
อืม
ผู้ชายนักกีฬาบาสด้วยกันนี่แหละค่ะแล้วก็ไปกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อชื่อในหนังชื่อเนมค่ะรับบทด้วยครีมนภัสสร
อืม
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
แล้วก็พอแบบพอไปเมาแฮงเฮฮากับเพื่อนก็เมาเมาเสร็จก็เกิดปัญหา
อ่า
รึบ แล้วก็
อ่า
เออปัญหาที่ไม่คาดคิดใช่ไหม
หนังเรื่องนี้ใช่หนังเรื่องนี้ก็จะให้เห็นถึงแบบว่าถ้าแบบตัวเองเกิดปัญหาเงี้ยจะรับมือกับคนรอบข้างยังไง
อืม
อืม
กับแม่ยังไงกับเพื่อนยังไง
แล้วยิ่งเป็นแบบเหมือนเป็น
อืม
หรือยิ่งเป็นทอมอีก
ทอมเออคือสภาพ
ด้วยใช่ไหม
แบบว่า
ร่างกายเป็นหญิง
คือในใจเนี่ยเป็นแมนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
แต่แบบอ้าว
ค่ะ
เมางี้เออ
ทำไมอ่ะ ทำไมไป featuring กับผู้ชายทำยัง
ทำไมอ่ะเออ
ค่ะ
ไงก็
เออ
อืม
เออ
สับสนในตัวเองว่าสุดท้ายแล้วแบบจะเลือกทางเดินไหนดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
อ
ค่ะนะคะโอ้โหืก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องย่อสามเรื่องสั้นๆเดี๋ยวต้องถามนิดนึงแล้วกันว่าบุคลิกกับตัวแสดงแบบในเรื่องนี้มันตรงกับบุคลิกเรามากน้อยแค่ไหนอ่ะสองคนที่ถามไปแล้วต้องถามข้างหลังเลยน้อง
ม ค่ะ ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะ
ค่ะตรงไหมอะคะก็มีตรงบ้างบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอม อืม
นี่เป็นแม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเมีย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แรง
เหมือนเรา
เขาร้องเพลง
ไม่ไม่ไม่ใช่ร้องเพลงแต่คือเหมือนเรามีเป็นคนมีความฝันเหมือนกันเราก็อยากไปถึงฝันของ
อยากเป็นเอ เอฟ เริ่มสายแบบนี้
อ๋อ
เราอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อยากเป็นเอฟเลยได้เอฟเป็นแฟน
อืม เออ ได้อยู่ได้อยู่
ไม่นะไม่
เออนะคะ
ไม่มีไม่มี
ก็มีจริงๆมี
อะไรนะอยากเป็นนักร้องได้นักร้องเป็นแฟน
ไม่มี
อันนี้ gossip หรือเปล่า
อย่าอย่า
มาไม่ใช่ค่ะก็เอ
ไม่แซวเล่น
เอฟไง เอ เอฟ ไงเออ
อย่าแซวเพื่อนเพื่อนเขาเขินใหญ่แล้ว
เอาเหรออุ้ยหน้าแดง
อ่านะ
อ่านะอ่ะส่วนส่วนตัวของน้องแพรล่ะคะตรงไหม
ค่ะ
ก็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 ถือว่าตรงนะคะเพราะว่าแพรก็เป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนอยู่แล้ว
บุคลิกในเรื่องนี้ อืม อืม
เราต้องเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ตัดตัด
เป็นไหมแต่เราต้อง confirm ก่อน
ตัด
ยิงเขาแล้วยิงเขาแล้ว
เออ ไม่เราต้อง confirm ก่อนว่าเราเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นทอม
เป็นผู้หญิงค่ะตัดตรงส่วนทอมเนี่ยทุก
หวานก่อน
ชอบผู้
อย่างโอเ
หวาน
ชายใช่ไหมคะ
ค ค่ะผู้ชายค่ะ
แต่ผู้หญิงก็ดี
ผู้ชายจีบได้นะคะ
ผู้หญิงก็รับเป็นจ็อบจ็อบได
โอ้้แรง
หญิงก็ได้ชายก็ได้สรุป
เออนะเหมือนในเรื่องเลย
อ่ะ ให้ทำหน้าหวานๆใส่กล้องหนึ่งทีสิ
เออสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
ตาหวานแบบ เหมือนเหมือนน้อง
อ่ะนะ เดี๋ยว
เขินแล้ว
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยถึงความสนุกสนานในการถ่ายทำแล้วกันว่าการถ่ายทำในกองหรือว่าแต่ละตอนเนี่ยสนุกสนานแค่ไหนนะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันอายุสิบเจ็ดเองอะม หกฉันก็เรียนไม่จบอะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด แชร์แก๊งตุ๋นบริษัทขายตรง หลอกลงทุนเปิดช่องทีวีดาวเทียม เปิดกรุสงคราม ชิงเบี้ยตลาดรถยนต์ บิ๊กวินาศภัยร่ายเวทมนต์ดูดลูกค้าสุดระห่ำธุรกิจเครือเซ็นทาร่าโหมโรงหนัก ปักธงยึดหัวหาดโรงแรมหวังผงาดในเอเชีย เปิดศึกศัลยกรรม ไอสกายยศยาคลินิก ศูนย์ความงามจับต้องได้ด้วยเทคโนโลยี ที จี ไอ เติมเกมรุกหนัก ผุดอบรมชุดใหญ่สร้างผู้นำเงินล้าน อาวียองสยายปีกธุรกิจทศวรรษที่สอง ปรับแผนใหม่ลุยต่างแดนเสริมซอฟต์แวร์ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาคุยถึงบรรยากาศนะเบื้องหลังเออว่าดูน้องๆเขาเฮฮาปาร์ตี้กันมากเลยเจ
อ่าการถ่ายทำ ค่ะ บรรยากาศในการถ่ายทำนะ
๊ ค่ะ
รับรองเลยว่าต้องสนุกสนานแน่นอน
แน่นอนแค่เราอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห เผากันแบบย่อยยับนั่นแหละเออ
เวลาเหมือนเวลาชั่วโมงหนึ่งจะไม่พอด้วยนะ
ใช่ แล้วไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือเปล่านะ แยกกันมาหรือเปล่าคะเนี่ย
อ
อืม
เออแยกกันมาหรือเปล่า
ืม
หรือว่ามาด้วยกันฮะ
ดูไม่ค่อยรักกัน
มา มามาด้วยกัน
เออ
หรือไง
มาด้วยกันค่ะมา
มาด้วยกันมาด้วยกัน
กันมาด้วย
ด้วยกัน
ถามแค่นี้ยังงงว่าเออ
กัน
มาด้วยกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าที่ตอนแรกไปเสม็ดอันนี้ต้องไปถ่ายทำแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหมที่ทะเลที่เสม็ด
ที่เสม็ด
น่าอิจฉา
บรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะอ่ะให้ฟุกเล่านิดนึง
เออ
ก็ดีครับมีน้ำทะเลมีคลื่นมีทราย
ละกัน
ขอบคุณค่ะสำหรับคำตอบ
ไปทะเลก็ต้องมีสิ ฟุกค่ะไปทะเลไม่มีภูเขาไม่มีต้นไม้ไม่มีนั่นหรอกนะคะอ่ะว่า
เยี่ยมมาก
ก็ก็บรรยากาศชิลๆครับ
มา
คือเป็นการทำงานที่มันมีความชิลแต่ว่าเวลาทำงานก็คือทำงานครับเราก็มีความ
อืม ครับ
อืม
จริงจังกันแต่คือบรรยากาศในกองจะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับก็คือก็คือแบบ
ค่ะ
อืม
เออทำงานกันแบบมีความสุขอะครับ
ครับ
อืมผู้กำกับอะไรอย่างงี้ก็ ก็ใจดีแบบจะทำงานด้วยความเข้าใจคือแบบบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ่านนิดเดียวแล้วก็เล่นไปตามความรู้สึกความเข้าใจแล้วอะ
อื
บรรยากาศในกองแบบล้านลาครับ
ม
อืม
เป็นการถ่ายหนังที่
ล้านลาล้านลาอะไรอย่างนี้
อืม
การถ่ายหนังที่มีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมค่ะอันนี้เป็นผลงานเรื่องอะไรแล้วของฟุก
เออ
เรื่องเรื่องที่สามครับหนัง
อืมก็ถือว่ามีประสบการณ์มาแล้วนะ
เออนิดน
ครับ
คะ
ึง
นิดนึง
อ่ะ น้องฟ้าของเราเป็นไงคะ
เป็นพี่ใหญ่อันนี้เป็นพี่ให้นำทาง
เออ
อืมอันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องแรกใช่ไหมของ
เออ
ใช
ใช่
เรา
่
ใช่
เป็นไงบ้างถ่ายทำ
ก็สนุกมากค่ะเพราะว่าพี่ๆในกองก็จะแบบ
ค่ะ
อายุไม่มากอะค่ะแบบยี่สิบกว่าๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็จะสื่อแบบ
คุยกันรู้เรื่องภาษาวัยรุ่น
คุยกันรู้เรื่องเออใช่เขา
เออ
อ่า
จะแบบ
ต้องมีคน
ได้ดี
เออทำแบบ
ช่วยนะ
ก่อน
นี้นะทำแบบนี้นะถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจมน้ำเอ
เอ
เพื่อนทำแบบนี้ทำแบบนี้นะอะไรอย่างงี้แบบโอเคเข้าใจเข้าใจปุ๊บ คาดหลายรอบมาก
อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมเออ
อันนี้เข้าใจแล้วถ้าไม่เข้าใจยิ่งกว่านี้
เออนะ
นะคะอ่ะเป็นเขาเรียกว่าแบบ
อ่ะโอเค
โอเค
ยังไงคือของตอนนี้มันเป็นเหมือนเป็นคู่รักถามจริงว่ามีแบบ
ใช่
love scene ไหม
ไม่บอก
เออตอน
มีไม่บอกด้วยอ่ะดูสิ
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วรีบกักใหญ่เลยนะ
ดีแล้วพูด ก็ให้ไปดูในโรงดีกว่าครับ
เออนะ
อุ๊บ
อืม
อุ๊บอุ๊บเลยนะคะ
เออ พูดอย่างนี้น่าสนใจมากเลยอุ๊ฟแบบนี้
ดีนะเป็นอุ๊บ
ดูผู้ชายไม่ค่อยเขินนะผู้หญิงเขินนะหรือว่าไง
นะ
อืม
เออแก้มแดงเชียวไม่ใช่ปัดแก้มมา
นะคะอ่ะมาที่
แดงตั้งแต่เริ่มรายการแล้ว
มาที่ตอนที่สองละกันเป็นแม่เมียเป็นไงน้องคชเอมบรรยากาศการถ่ายท
อ่า โอเค คือคลื้นค่ะสนุกสนานเฮฮาค่ะหนูก็กินตลอดเลยค่ะชมมิวสิกก็ร้องเพลงไปตลอดเลย
ำอืม เอา
<laughs> คือผู้กำกับใจดีมากๆอะไรเงี้ยก็มีแบบ
ที่อึ่ง
พี่อึ่ง
มันมัน เออ
อืม
พี่แอนดี้ก็ได้ชื่อในวงการเออ
เอ่อ แอนดี้ เออออกรายการต้องแอนดี้ลืมไป
แอนดี้แอนดี้เอ่อ
เออใช
มีชื่อในวงการ
ก็เหมือนเขาเขาก็ใจดีก็กันเองอะไรเงี้ยก็เรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ
อืมค่ะเรียกได้ว่าอันนี้จะออกเป็นแนวเหมือนอารมณ์ไหมจะมีซีนอารมณ์ไหม
happy มีมีด้วย
เออเราเป็น
ดูแววแล้ว
ค่ะ
วัยรุ่นนะเราต้องไปรับบทแบบคน
มี
มีเออเรา
ท้องใช่ไหม
ใช่
ยากไหม
มันก็แบบเหมือนลำบากที่เราจะต้องใส่ทองปลอมอะไรเงี้ย
ต้องต้องแบกท้องไว้ตลอดเวลา
ใช่แล้วแบบคือเหมือนแค่ใส่เราก็อึดอัดแล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยอืมดีนะไม่ไม่มีตัวอะไรมาอยู่ในนั้น
อืม อืม คนนะไม่ใช่เอเลี่ยนน้อง
นะ
แล้วก็มีฉากที่ต้องเล่นกับปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยแบบอืมก็คือเหมือนหนูอะกลัวแบบมันเพราะมันดิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือต้องเล่นเป็นเหมือนว่าเราไม่กลัว
ชะเอมเออ อ้าว คือ เออ ค่ะ อืม
แต่ว่ามิวสิกเนี้ยต้องเล่นเป็นเหมือนกลัวแต่จริงๆแล้วเขาไม่กลัว
อืมสลับ
สลับกันสลับ
เออ
กันอะไรอย่าง
กัน
ก็ยากแล้วเป็นซีนอารมณ์ด้วย
งี้ ค่ะ
หลาย take อยู่
ปลาดุกแทบตายเลยทีเดียว
เอ
ถ้าดูในหนังเนี่ย
ไม่ปลาดุกซื้อใหม่หลายตัว
อ
แทบตายหมดกะละมังเลย
อ่ะแล้วแบบว่าเหมือนเราต้องรับบทเป็นคนท้องเนี้ยเรามีไปศึกษาไปดูแม่อาเกิงอาการเขาเป็นยังไงยังไง
ก็ถามคุณแม่เอาค่ะเพราะคุณแม่ก็ตั้งท้องเรามา
เออ
ใกล้ตัว
ใช่ไหมใกล้ตัวเออถามคนใกล้ตัวถามคุณ
เอ อ
อืม
แม่เอาปรึกษาคุณแม่
อืมค่ะอ่ะน้องแพรวมากเป็นไงคะยากง่ายแค่ไหน
ค่ะ สนุกค่ะรู้สึกชิลมากเลย
เล่นเป็นตัวเอง
อืมเป็นตัวเอง
ก็เล่นเป็นตัวเองอะนะคะก็ไม่ต้องทำอะไรก็เล่นบาสไปเพลินๆความแม้มันก็ออกมาเอง
ได้เป็นตัวเอง
เราเป็นผู้หญิงสิ
เอ๊ะอะไร
เป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
อืม
อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเล่นเรานิ้วเล็บกุดหมดอะไรอย่างงี้
เออต่อเล็บมาด้วยอะไรอย่างเงี้
อ่า
ย
ที่ไหนได้คือไม่มีเลย
เออแล้วเรื่องนี้เป็นเล่นเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหม
เล่นเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ
เป็นไงคะตื่นเต้นไหม
ก็ก็เพลินๆดีค่ะ
เพลินๆอืมถือว่าเก่งนะ
ใช่แต่ว่ามันอาจจะยากตรงที่แบบต้องแบบเฮ้ยปัญหามันเกิดกับเรานะเราต้องบิ้วอารมณ์บิ้วความเครียดถ้าเราถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะรับมือกับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืมนะคะก็เรียกว่าเหมือนกับแต่ละเรื่องเขาก็มีแง่คิดนะต้อง
อืม
ใช
ถามอ่าต้องถามพี่สองคนนี้ที่เล่นตอนแรกคิดยังไงกับคำที่บอกว่าเนี่ยไปเสม็ดเนี่ยทุกรายอะไรอย่างงี้สำหรับเราสองคนเราคิดยังไง
่
เออจริงคิดว่ามันเป็นความเรื่องชื่อของเกาะมันเป็นตำนานเล่าสืบต่อกันมาเพราะว่าวัยรุ่นทุกๆ
ค่ะ
generation ทุกๆรุ่น
อืม
คือไปก่อนนี้เขาจะพูดอย่างนี้กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ก็ คือคือมันก็เป็นแค่แบบคำที่มันคล้องจองกันเฉยๆมันไม่ได้
อืมแล้วมันเป็นคำที่ติดปาก
การเล่นค
มันเป็นคำติดปากอะครับคือแบบไปเสม็ดเสร็จทุกรายเลยอะไรเงี้ย
ด้วย
เป็นคำเพ่อๆเฉย
คือมัน อืมมันก็เป็นแค่คำแบบฮาๆกันมากกว่าแต่ถามว่าคนเราจะตั้งใจไปโอ้โหไปเสร็จกันที่เสม็ดหรือเปล่าหรือว่า
เออ เอออาจจะมีนะความจริงอะไรอย่างงี้
คง คงแบบ ไม่มีขนาดนั้นเออหรืออาจจะมีก็ก็ช่างคนกลุ่มนั้นไป
อืม
เอ
ก็ไม่รู้
อืม
อ
ครับคือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบคือตอนเราไม่ได้จะไปสื่อถึงว่าเราจะไปแบบเอออะไรกันที่เกาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ครับอืม
ค่ะอ่ะส่วนตัวน้องฟ้าล่ะคะ
ของฟ้าฟ้ารู้สึกว่าพอจบเทอมใช่ไหมมันก็ต้องไปทะเลกันอยู่แล้ววัยรุ่นใช่ไหม
เออนะใช่ใช่ใช่
ใช่ชอบไปทะเล
พี่พี่ก็พี่เป็นไง
อืมเป็น
เป็นหรือเปล่า
ไปไป
เออไป
เป็น
เราก็ไปแล้ว
เออ ไปเหมือนกันกลุ่ม
เราก็ไปเป็นกลุ่มใหญ่
อ่
เอออย่าง
เออไปเฮฮา
าเป็นอย่างนั้น
เงี้ย
ที่ทะเล
มันจะสนุกไงครับเป็น feel อย่างนี้พอดีในเรื่องเราเลือก
อ่า
location ที่มันเป็นเสม็ดไงครับ
อื
อ
ก็เลยเป็นแบบเป็นประมาณนี้
ืม
มอืมนะคะ
ครับ
ำค่ะ
อ่ะของน้องชะเอมล่ะคะแบบว่าเรื่องนี้เป็นไงไหมมันแบบว่าเป็นแม่เป็นเมียอะไรเนี้ยเราคิดยังไงกับเรื่องที่แบบเหตุการณ์นี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริง
แต่ โอ้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนี่คงเป็นเรื่องที่ลำบาก
heavy มาก
<laughs> คือมันเราก็ต้องมานั่งหาทางแก้ไขอะนะคะแต่ว่าทางที่ดีคือเหมือนถ้าเรารู้แล้วว่าถ้าปัญหามันจะเกิดเงี้ยเราจะมีปัญหาเงี้ยถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะเราก็สามารถที่จะป้องกันไว้ได้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ๆอืมนะคะ
อืม
เรื่องที่สามเป็นไงบ้างถ้าเกิดว่า
ค่ะ
มันต้องมีนะที่เป็นทอมนะแล้วก็พลาดพลั้งเสียทีอะไรอย่างนี้
อืม เราพลาดแบบนี้
คือที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทอมก็ได้ค่ะ คือเรื่องนี้ต้องการจะ
ค่ะ
อืม
สื่อว่าแบบ คือไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่คนที่ท้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องแรดหรือว่าไปหาผู้ชายตลอดเวลา
อื มใช
คือบางทีแบบเนี่ยเด็กๆทั่วไปก็ได้ไปไป
่
drink กับเพื่อนไปกินกับเพื่อนแล้วแบบเมาเพราะไม่รู้
อืม
limit ตัวเองก็เมาขึ้นมาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ไป featuring กับใครแล้วก็ท้องขึ้นมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแล้วเรามีวิธีป้องกันยังไงอะคะ
featuring กัน
คือบางทีวัยรุ่นก็ไม่ได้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 แนะไม่ได้ส่งเสริมให้กินเหล้าแต่แบบว่ากินแล้วฝึกกินไว้เพื่อรู้ว่าตัวเองอะ
สำหรับเรื่องนี้ เอ่ อ
limit อะแค่ไหน
อืม
มันบางทีถ้าเรารู้เราคุมได้มันก็ดีต่อตัวเรามากกว่า
อืม
ดีแบบโอ๊ยไม่เคยกินไม่กินหรอกกินทีนี่ไปเลย
อืม
เอ
ลำยองมาเลยอะไรอย่างงี้
หรือไม่ก็ไม่กินเลย
อนะเหมือนในเรื่องหรือเปล่าเหมือนในเรื่องหรือเปล่า
ใช่
ยอมมาเลยนะ
เหมือนในเรื่องนะพลาด
อืม
พลาดไป
ใช
ก็คือ
อืม
เลย
คือเหมือนอ่ยากให้ให้ทุกแบบผู้หญิงทุกคนระวังไม่ว่าจะเป็นทอมหรืออะไร
ค่ะ
ใช่
เงี้ยเนาะ
ขอให้เป็นผู้หญิงทุกคนก็ต้องระวังไว้
ก็ ใช่เพราะเรา
อืมเกิดมาเป็น
อะนะ
เราเกิดมามีมดลูกก็
เพศเมีย
เออ
ก็ต้องรักษามดลูก
นะสามารถที่จะ
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
หน่อย
ใช
ค่ะ
่
นะคะอ่ะน้องๆก็ยังถือเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะ
อะไรกัน
ค่ะ
ถือว่าได้มารับบทหรือว่ามาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่แบบสะท้อนนะแบบว่าเขาเรียกอะไรสังคม
เราสังคมครับ
สังคมใช่
เราส่วนตัวแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอืมของฟุกก่อนแล้วกันอ่ะ
อ่า <laughs> ทุกก่อนตลอดเลยเนาะ
อ่ะอ่ะไปฟ้าก่อนฟ้าก่อน
แล้วเป็นผู้ชายไงเป็นผู้ชายคนเดียว
ไม่ฟ้าก็หลายรอบแล้วไง
อ่าให้ให้ไป
อ่ะอ่ะ
ฟ้ากินไม่ทันอืม
บ้างก่อน
ฟ้ากินไม่ทันฟ้าบอกแล้ว
คิดไม่ทัน
อ่าเร็วเร็ว
ฟ้าบอกว่าให้เวลาฟ้าหน่อย
เออ
อืม
ถามว่าอะไรนะคะขอคำถามใหม่
ที่แบบว่าได้
นั่นไงนั่นไง
ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งถือว่าตอนนี้กระแสเมื่อกี้ฟุกบอกอะไรนะกดไลค์กว่าหมื่น
หมื่นกว่าคนแล้วครับ
หมื่นคนแล
เ
ห้มื่นกว่า
วเพราะว่า
ออ
คนแล้ว
หมื่นสองพัน
นะหมื่นกว่าคน
ใน
เพราะว่า
กว่า
Facebook ใน Facebook ในแฟนเพจ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เขาเป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาใช่ไหมเป็นคำพูดในสังคมออนไลน์อย่างที่
ใช่
ใช่
บอกจาก Facebook อะไรอย่างนี้
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะแบบกระแสดีครับ
ใช่จะดังมากแล้วก็หลายคนพูดถึงมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เราถือว่าได้เป็นวัยรุ่นหนึ่งในนั้นที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านี้เรารู้สึกยังไง
อืม ใช่
เออรู้สึก
บ้างอะ
นั่นแหละเรารู้สึกยังไงคะฟ้
ไงบ้าง
สำหรับฟ้า
า
ปลื้มปิติ
ค่ะ
เออตอบ
เอ
ฟ้าเรียบร้อยค่ะฟ้าเรียบร้อย
ไม่ฟ้าก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบมันถ้าฟ้าอ่านตั้งแต่ต้นจนจบบทมันแรงมากพี่แบบ
ใช่
แรง
มันแรง
แรงเหรอ
บทโอ้ยไอ้เตี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้แรงมากแต่ว่าแบบ
ฟ้าไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยพูดคำหยาบ
อะไรคะ
นี่ยิงเข้าตลอดนะเนี่ยคนเนี้ยแต่ว่าแบบพออ่านจนจบปุ๊บเอ้ยมันให้อะไรกับสังคมไทยเราเยอะอะไรเงี้ย
มันมีอะไรมากกว่านั้น
คนเรามันต้องเจอช่วงชีวิตแบบเนี้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ประมาณนั้น
คือต่อให้เราไม่เจอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พยายามส่งซิกว่าช่วย
พยายามว่า
เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้ว
คือคือเหมือนเหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดกับตัวเราแต่อาจจะเกิดกับคนรอบตัวเราก็ได้
มันเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายมาก
ใช่แล้วคือเหมือนหนังเรื่องนี้ก็หยิบประเด็นที่มาพูดตรงๆเลย
ตรงๆเลยว่าโป้งสังคมตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ
คุณมีปัญหาจริงๆนะ
ผู้ปกครองควรรู้
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองมาดูกันเยอะๆ
เปิดหูเปิดตารับรู้อะไร
คุณครูควรรู้ นักเรียนควรรู้
สรุปแล้วดูกันทุกคนดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่
ก็ได้ได้เลท
สิบห้าบวกเอง
ถึงมาบทเอง ไปดูไปดูเยอะ
น่าสนใจนะคะแล้วก็เหมือนว่าให้อะไรดีๆแก่วัยรุ่นในสังคมสมัยนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปเสม็ดเรื่องเป็นแม่เป็นเมียเรื่องทอมแฮงค์ทุกอย่างมันมาจากเรื่องจริงหมดเลยนะถ้าเราดูจากสังคม
เรื่องเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าบางทีแล้วคนเราไม่พูดกันเฉยๆ
ไม่พูดเพื่อพยายามคิดว่ามันไม่มีนะไม่มี
แต่เราก็มาถ่ายทอดแบบ
เรื่องน่าเกลียดด้วย
ใช่แล้วแบบมาเล่าด้วยแบบมุกใส่มุกเข้าไปให้มันกลายเป็นเรื่องเบาๆแต่จริงๆแล้วปัญหามันหนัก
มัน
หนัก
มัน heavy นิดนึง
เหมือนเหมือนชื่อเรื่องไง
รักจัดหนัก
หนักจะได้รู้ว่าความรักไม่ใช่เรื่องเบาๆ
ใช่
คอนเซ็ปต์ขายของสุขี
ไม่เต็มที่เห็นไหม
เดี๋ยวสุดท้ายนี้แล้วกันนะคะให้น้องๆฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วกันเข้าฉายวันที่หนึ่งกันยายนนี้เรียบร้อยแล้วด้วย
ก็อยากจะฝากนะคะภาพยนตร์เรื่องรักจัดหนักนะคะทีมงานแล้วก็นักแสดงของทุกๆตอนเนี่ยพยายามแบบสุดความสามารถเต็มที่อยากให้ไปดูการสนับสนุนหนังไทยแล้วคุณก็จะได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปเยอะเลยค่ะ
ใช่ก็อยากให้ลืมภาพต่างๆที่เห็นนะคะภาพโจ๋งครึ่มหรืออะไรต่างๆหนักๆแรงๆเนี่ยลืมไว้ก่อนตอนเข้าโรงก็ทำสมองกลวงเบาๆไว้
สมองกลวงเลยสมองว่างสมองว่าง
ทำตัวให้เบาทำสมองให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคนดูเข้าไปสมองกลวงก็จะได้อะไรก็กลวงกลวง
เดินงงงมึนๆเข้าไปนะ
บอกให้เขารีแลกซ์
ใช่
ทำใจให้สบายอย่าให้เขากลวง
ให้สบายเข้าไปดูหนังแล้วแบบมองถึงสิ่งที่ผู้กำกับหรือทุกคนพยายามจะสื่อออกมาถึงประเด็นต่างๆอะไรอย่างนี้
รับสารเราให้ได้
ผู้ใหญ่บางคนที่ดูแล้วแบบเห็น teaser จะเป็นลมอะไรอย่างงี้ก็แบบ
แรงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อยากให้เปิดเปิดใจเข้าไปเดินเดินเข้าไปดูหน่อย
นี่คือเรื่องจริงครับก็ก็คือหนังมันจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเกิดปัญหาไปแล้วเนี่ยอย่างตอนนี้คือปัญหาเกิดไปแล้วเราจะรับมือจะแก้ปัญหายังไง
คือมันเหมือนเป็นแนวทางให้เรารู้เฉย
ถ้าเกิดปัญหายังไม่เกิดอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีป้องกันยังไงอ่าดูได้ทั้งผู้ปกครองก็ดู
มันมีทั้งแบบว่าเรื่องที่แบบว่า
ใช่ครับ
กำลังจะเกิดเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีวิธีป้องกัน
แล้วผู้ปกครองเนี่ยควรแบบ
นะ
เป็น backup ที่
รับมือยังไง
เข้าใจอะครับ
ดีที่สุดอะ
ใช
ถ้าสมมติมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมนี่พูดรู้
่
ใช่
เรื่องแล้วเอ
เอ อนะพยายามตั้งใจฟัง
อ
ก็โอเค
เออ
เขาพูดเองเขาพูดเอง
เขารู้สึกดีใจมากเลยนะเวลาตัวเองพูดรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออปกติจะพูดไม่รู้เรื่อง
แซวน้องนะคะ นะอ่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะคะที่น่าสนใจมากๆยังไงก็ฝากผลงานของน้องๆด้วยไม่หมดเพียงนี้ยังมีอีกตั้งหลายคนนะที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าแค่ฟังนี้ยังรู้สึกเลยว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูมากๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่มาพูดคุยกับเราในรายการสนุกมากอ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะสนุกมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะอ่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาสำหรับรายการ TVD Movie Star แล้วนะคะเดี๋ยวอยู่กับอังต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะอืมสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม